นะครับ อีกสองท่านครับท่านที่จะร่วมถือผ้าไตรขึ้นรถนะครับ ท่านที่สะดวกนะครับเรียนเชิญนะครับ
ช้างนะครับ
ถือผ้าไตรก่อนนะครับ
ทังนะครับช้างตัวเมีย อันนี้เจ้าของช้างนะครับควาน
ครับมาครับเราจะได้เตรียมนะครับเนาะ
ให้ลูกขึ้นขี่แต่ว่านี่ครับ คือควานคือพ่อนะครับผู้
เมื่อพร้อมแล้วเราก็จะได้เตรียมพ่อนาคนะครับนำกล่าว
ควบคุมช้าง ช้างพลาย
ยกมือว่าตามนะ ยกมือว่าตาม นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอิติปิโส ภะคะวา ยาตรายามดี เสาชัยศรี สวัสดีลาโภ นะโมพุทธายะ อิติปิโส ภะคะวา ยาตรายามดี เสาชัยศรี
ตอนนี้ก็สิแห่นาคนะครับจะแห่ไปโบสถ์
สวัสดีลาโภ นะโมพุทธายะเอายกมือใส่หัวก้าวขาผัวก่อน
ขึ้นขี่ช้าง กำลังขนของขน นาคก็กำลังสิออกมานะครับ
เอาไปเลยขึ้นเรื่อยๆเลยไป
ครับเลิกก็งามยามก็ดีนะครับใครเสียงดีขอเสียงโห่3 ครั้งครับ โอ้ เอาเสียงเพลงหลังจากเสียงโห่เขาบอกว่าโห่เพื่อเอาเลิกเอาชัยเพลงแห่เพื่อสนุกสนานนะครับเอาขอเอวหางเครื่องขอเอวแม่ครัวหน่อยครับ
นั่นนะครับ นาคที่ขึ้นหลังช้างนะครับ อันนั้นขึ้นเทียมแล้วนะครับ พระนาคครับ พระนาคก็ได้ขึ้นช้างแล้วนะครับ
อยู่ไหนก็น้องแปลกหน้า ที่รักทำไมไม่โผล่หน้ามา ให้การไปหวังใจเจอหน้าไม่มีแก้วตามาปวดปวดใจ อยู่ไหนก็น้องแปลกหน้า ที่รักหรือไปงานหน้าบ้านไหน เขาเลี้ยงดีหรือมีของใหญ่
ครับ นี่ก็สิมานาค
ลืมหน้าบ้านไหนปล่อยให้เงาเมางาน
สององค์นะครับ
หรือว่า เวลาไม่ว่างหรือเรื่องทุกงานไม่พอจะห่อของขวัญ หวังมาว่าจะมาแต่ว่า อยู่ด้วยช่วยกันคุณมะพร้าวเข้าครัวอยู่ไหน กันน้องแปลกหน้า ที่รักหรือยังไม่อยากโชว์ตัว หรือว่ามีเศรษฐีมามัวมาแสบแย่งตัวแม่ที่รู้หรือเปล่า อยู่ไหนกันน้องแปลกหน้า ที่รักทำไมไม่โผล่หน้ามา ให้การไปหวังใจเจอหน้า ไม่มีแก้วตามาปวดปวดใจ อยู่ไหนกันน้องแปลกหน้า ที่รักหรือไปงานหน้าบ้านใด เขาเลี้ยงดีหรือมีของใหญ่ ลืมหน้าบ้านไหนปล่อยให้เงาเมางาน หรือว่าเวลาไม่ว่างหรือเรื่องทุกงานไม่พอจะห่อของขวัญ